าธุเด้อบุญคุณพ่อแม่ผู้รักสมรักษาลูกมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่สิ่งใดที่ได้ล่วงเกินไปบ่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ล่วงเกินขอให้แม่กับพ่อให้อภัยกับลูกกับหลานทุกทนเป็นลมโพลมไส้ให้กับลูกต่อไปโดนๆอยู่เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้ลูกหลายๆแล้วก็ให้พ่อแม่ทั้งสองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุ
สำหรับเรื่อยๆได้อยู่ดีมีแรงลูกเอ้ย
ให้บักลาทำมาค้าขึ้นเป็นเสาหลักครอบครัว
มากครับ
ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ให้เบิ่งพี่เบิ่งน้อง
ให้ประสม ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดให้ได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาหายจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ
ไกลแสนไกล เป้หนึ่งใบกับความหวังที่ยังมีอยู่ เสาะแสว
สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่ทุกคนนะครับพบพอกับจากวงชาแนลคือเก่าเนาะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับจากวงเดินทางมาจังหวัดยโสธรนะครับมาขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับที่กดติดตามจากวงเดินทาง มาถึง เจ็ดหมื่น subscribe เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับดีใจหลายหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เลยเอาบรรยากาศนะครับครอบครัวของจากวงนะครับว่าจะเป็นพ่อว่าจะเป็นแม่และก็ที่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่า เอาทางแม่บ้านเข้าช่องน้ำแน่ครับก็เลยถือโอกาสพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นเมนูอย่างมื้อนี้จากกวงจะมาฝากพี่น้องไปเบิ่งกันครับครับพี่น้องนะครับนี่ก็คือครอบครัวจากกวงนะครับมีอยู่ทั้งหมดสามคนนะครับเนาะเอาผู้แรกก่อนเลยเนาะเป็นแม่บ้านทางด้านจากกวงนะครับที่ตอบถาม
สวัสดีค่ะ
ที่ตอบถามมาตลอดว่านั่นจากกวงคือพ่อพาแม่บ้านมาออกช่องแน่ท่านเพิ่นบ่ค่อยว่างนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ด channel หลังบ้านจากกวงไว้อยู่เพิ่นบอกว่าเอาไว้ให้จากกวงพลาดว่าซั่น ไว้แต่ท้ายแบบมุมตลกตลกของจากกวงว่าซั่น ซื้อซ่องซื้อหยังครับแม่บ้านซื้อหยัง
ครัวจากกวางชาแนลค่ะ ฝากติดกดติดตามด้วยนะคะ
<laughs> เป็นซ่องของแม่บ้านเองแม่นบ่ครับ
ค่ะ เป็นช่องแม่บ้านกับลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเนาะเราก็ทำไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆไปเนาะเฮ็ดเป็นแบบนอกแนวครอบครัว เนาะไปมองหันมองนี่หรือว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำประมาณนี้บ่
ค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์ทั่วไปค่ะ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ผมว่าจากกวงยับเขือได้ว่าซั่น <laughs> นะครับแล้วก็อีกผู้หนึ่งนะครับอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จที่เดินมาฮอดจุดนี้ก็นี่แหละครับ พระในบ้านครับพี่น้องนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่จากกวนจ้า
แม่จากกวงคุณแม่อะไรครับคุณแม่
แม่สังวาน
คุณแม่สังวานนะครับ
ที่เนตจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขู่ทุกคนนะครับ จากขวงชาแนลนะครับพบพอกับพี่น้องรอบที่สองนะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ เดินทางมาถึง เจ็ดหมื่น subscribe เรียบร้อยครับพี่น้องครับ กลับมายโสธรนะครับ เอาแกงเห็ดเผาะละกะหนึ่งไก่บ้าน บ้านเฮาละกะตำเจียว เจ้าเจียวปลาแดกบ้านเฮานี่แหละครับผักแก้มเนี่ยกะมีนี่หน่อไม้เนี่ยหอม นะครับพริก อันนี้เป็นหอมแบงเนาะอันนี้ก็เป็นผักติ๋วแตงประมาณนั้นนะครับ ก็เลยมาเอากำลังใจนะครับ จากแม่นี่แหละครับ คือเก่านะครับจ้างจังหวัดยโสธรมาแม่ พร้อมแล้วก็ต้องยาวคือเก่า <laughs> คือตามสูตรของจากกวงเนาะพี่น้องเนาะ
สไตล์จากกวาง
<laughs> ท้ายบรรยากาศแรกๆเบิ้งเลยนะครับเนาะให้เบิ้งแล้วตั้งแต่วิธีการเฮ็ด นะครับบ่ว่าที่เป็นทางแม่บ้านเนี่ยบ่ว่าที่เป็นทางพ่อเนี่ยเนาะอ่ะ พร้อมแล้วลุยเลยนะครับแม่แซ่บ กับข้าวบ้านเฮาเลยพี่น้อง
มาเด้อมากินข้าวน้ำกันหนึ่งไก่แกงเห็ดเผาะ
มามาพี่น้องมา อืม
จำแจ่ว จำแจ่วโกโก้
เปื่อยพอดีแล้วครับแม่ พอดี อัน จังหวะมันเข้า หนึ่งโดนเติบพอดี อันนี้เป็นเห็ดเผาะเห็ดเผาะฝ่ายเนาะครับแม่
แม่น เห็ดเผาะฝ้าย
บ่ได้ ออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่า บ่ว่าจะเป็นรถบ่ว่าจะเป็นลาบ อันบ้านทางบ้านทางอีสานบ้านเฮานี่ บ้านที่ติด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 กันหลายๆหลังครับ <laughs> ที่อยู่น้ำกันหลายๆนะครับเนี่ย ที่อยู่แบบ เป็นพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงกันหลายๆหลัง
บ้านติดกัน
บ้านติดกัน แล้วผมจะหานี่ให้ไหม มันติดพ่อ
เปื่อยดี
เปื่อยอยู่ไหมมันติดห่อนเนี่ยเอาเอา
เปื่อยดี
เอามันติดห่อนห่อนนะ แซ่บ อืม ผักที่ผมว่า ผักหยังกับแม่
ผักบอ
ผักบัวฮะ เพิ่นว่า เฮ็ดพอฝ่ายกับเฮ็ดพอหนังมัน ต่างกันยังไงครับแม่
เห็ดเพาะเพราะหนังมันสิเหนียว
อันนี้
เห็ดเพาะฝ่ายมันมันเปราะ
กรอบๆมั้ง
กรอบกว่ากัน
ซับออกดูได้ครับพี่น้องแต่ว่าหัน บ่ได้ซับออกเบิด นะครับ ซับเฉพาะขาเฉพาะแขน
แกงเห็ดเพาะแซ่บ
ครับ ครับ <laughs> เพื่อที่หาได้เนาะ อัน
แกงเห็ดเพาะก็สิหาได้
เฮ็ดพอครับ
แกงเห็ดเพาะแซ่บ
แกงเฮ็ดพอ
สมพอดี
ผู้ใดเป็นผู้แกง
ลูกไผ่เป็นผู้แกง ย่าเป็นผู้บอกวิธี ลูกไผ่หัดแกงที่แรก
ย่า ย่าเป็นผู้บอกวิแกง แซ่บ
แซ่บ บ่เคยแกงกับแซ่บเนาะ
อืม ให้เมื่อพี่น้องเบิ่ง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว บ้านเฮา ช่วงนี้กำลังกำลังจิตว่านเข่าแม่นบ่ครับแม่
แม่น
ว่านเข่าพี่น้อง กำลังกำลังว่านเข่า อัน ฝน ฮอกก็มาแม่ผมเอาตับให้
ฝนตก
ตับตับกับไตแม่โอ้ยห่อนๆนะ
ตกหว่านข้าวบ่ได้ฝนตกดงหว่านข้าวบ่ได้
ห่อนๆ เอาแม่ผมเอาตับให้ เอาคนละครึ่ง <laughs> เอามาตำ
กินตับคนละครึ่ง
ตำ ครึ่ง แบ่งกัน แม่ก็บวง
กับลูกกินนำกันคนละครึ่ง
โดนเที่ยวหรอกพี่น้องครับจังสิได้ กลับมา ตั้งแต่ บอกไปนำเนาะพี่น้องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก้าวขาก็ไปเป็น ทหาร เข้าเรื่องนี้ครับพี่น้อง ไปอยู่ นครนายกที่แรกนั่นไปเป็นอยู่อรัญญประเทศพี่น้อง อำเภออรัญ บ้านนี้ก็เอา บ้านนี้ก็ มาบรรจุอยู่จังหวัดนครนายกพี่น้อง ยาวเลยครับ ไม่เอาหน่อไม้ป่ะครับเอาป่ะ
กินไม่ได้
ไม่ได้ป่ะ ฮะ
<laughs> กินทำไมไม่ได้ กินได้เป็นบางอย่าง
เฮ็ดเพาะ ซุมื้อนี่น่าสิอยู่นำนานะแม่ แม่นบ่ครับ
ถ้ามีต้นสาดก็อยู่น้ำนา
ต้นซาดบ่ มันบ่ได้อยู่นำต้นกิกแม่นบ่ครับ
อยู่น้ำต้นอยู่น้ำป่านั่นแหละแต่ว่า
ต้น
คันยามนี่ละมันสิออกน้ำไห้นา
อืม
ฝนตกแล้วมันสิออกตามตามคันแทนา เห็ดเพาะฝ่ายมันสิออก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 ที่หลัง
ครับ
เห็ดเพาะหนังมันสิออกก่อน
เป็นจังได๋ติ แต่กี้นั่นแม่กับพาไปหาเด้ครับพี่น้อง ไปโศกหา
บักลาแต่กี้ เลิกโรงเรียนมากินแต่ตำบักฮุงแล้วแต่กี้ เลิกโรงเรียนมาถามแม่ว่ากินข้าวกับหยังแม่ติ แม่ว่ากินกับตำบักฮุงไปลักแต่บักฮุงป่า
ป้าเพิ่น
เลิกโรงเรียนมาไปลักแต่บักฮุงป่าอยู่นะ
ป้าเพิ่นปลูกบักฮุ่งครับอัน อันจากกวงเนี่ยมัก กินตำบักฮุ่งพี่น้อง
มาหอดกับฝานตำปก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 เอาเองก็แล้ว กินบ่ยาก เฮ็ดเป็นแต่น้อย ลำบากมาแต่น้อยเฮ็ดเป็นแต่น้อย เฮ็ดแนวกินก็เป็น บ่ได้ยากแนวแนวกิน
สูตรเก่าครับ อันว่ากับเขาสูตรเดียว สูตรสูตรอย่างสูตร
สูตรจ้ากวาง สูตรจ้ากวาง
สูตรดากวาง คนกุเลกุเลกุเลแซ่บ
ก็เลยก็เลยแซ่บ สูตรจ้ากวาง ให้กินบ่ยากเฮ็ดกินเป็นมาแต่น้อย
อืม
เฮ็ดกินเป็นแต่น้อยๆ ง่ายคือมากกับหูจักเฮ็ด สู่ชีวิตแต่น้อย
อืม เอา
พ่อกับแม่ลำบาก
อืม
พ่อกับแม่ลำบากปล่อยไว้ มีเงินจะให้เรียนหนังสือ
เรียนอยู่โรงเรียนวัดเนาะแม่
เรียนโรงเรียนวัดอยากเรียน อยากเรียนโรงเรียน ส่งโรงเรียนเก็บไว้เท่าเดียวนี่ <laughs> กับเสียโรงเรียนเก็บไว้ให้เบิ่ง ได้เรียนหนังสือ
ไก่เปื่อยพอดีครับแม่ พอดีอยู่ อืม
กำลังพอดีกิน
อืมจะว่าสิ่งนี้ตะโค้งเอาออกก่อนเนาะ เอาออกกันมันเป็นโค้ง เอาไว้ แหนที่หลัง
ก็ให้ลูกน้อง ให้ลูกน้องหน้าบ้าน
นี่ นี่ลูกน้องครับพี่น้อง
น้องอยู่หน้าบ้าน มีลูกน้อง
อืม ทหารเอกพี่น้อง <laughs> เฝ้ายามอยู่หน้าบ้าน นั่น พอดีหน้าผากตากวงเลยพี่น้อง
แดด กำลังเอา
โคตรน้ำนะ
จะเป็นทหาร
โคตรน้ำ
สนามโกโก้
<laughs> สูตรสูตรยากกวงเดียว
จากกวางบอกแซบแซบแซบสนามโกโก้ครับพี่น้อง
เนี่ย ต้นน้ำโกโก้สูตรจากกวง
สนามโกโก้ โกโก้
อืม
มาบ้านเฮาก็ได้กินแกงเห็ดเผาะ ได้กิน
เรียกว่า
จี
เรียกว่า ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอาแบบใดนอ ก็เลยว่า เอาแนวที่แม่เพิ่นกินได้นะครับเพิ่นนั่นกินบ่ได้เนาะไม่ ปลาร้าก็กินบ่ได้เนาะ ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่นะครับบ่ว่าที่เป็น นะเกี่ยวกับ โรคน้ำร่างกายแหละพี่น้องเพิ่นกินบ่ได้มันแพ้เรื่องของพวกนี้เนาะพี่น้อง ปลาร้า ปลาร้าปลาแหลกเนาะพี่น้องกินบ่ได้ แบบนี้ กินได้ครับ <laughs> กินได้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมันสงสัย แม่
เป็นหยังจังกินบ่ได้
แม่อายุเท่าไหร่
แม่อายุสิหกสิบเอ็ดแล้วค่ะ
หกสิบเอ็ด พอละครับ พอครับ
พ่ออายุหกสิบแปด
หกสิบแปดหกสิบแปด
พ่ออายุหกสิบแปดแม่ สิหกสิบเอ็ดแล้ว ลูกเสลา
อัน
งานย้ำยาก
นอนน้ำบางเทียนะพี่น้อง ระยะทางนะครับละกะ จากกวงกับสิว่างเฉพาะเสาร์อาทิตย์บางเทียนั่นกับเสาร์อาทิตย์นี่มีเว้นมียาม มีห่วงการฝึก กับบ่ได้มาครับพี่น้อง ก็ต้องหาจังหวะที่พอดีอีหลีครับพี่น้อง เนาะจังสิได้มา มื้อนี้บ่ได้เอาพอเขาในคลิปนะครับเนาะเพิ่น <laughs> อยู่หลังกล้องนี่แหละพี่น้องให้กันย่างออกไปเอามา <laughs> หลังกล้องจากกล้อง <laughs> อืม
ขี้คร้านก็บ่ได้ แต่กี้ แม่ตั้งท้องเพิ่นแม่ไปเห็นทหารยืนอยู่ สนามหลวงวัดพระแก้ว แม่ก็ไปยกมือไหว้เพิ่นอยากได้ลูกชายว่าซั่น อยากได้ลูกชายก็เลยว่าโอ้ยสาธุเด้อว่าซั่น ขอให้ได้ลูกชายแน่เด้อว่าซั่นไปไหว้อั่นศาลเจ้าพ่อหลักเมือง อ่านเพิ่นใหญ่มาแล้วเพิ่นละไปสมัครทหารไปสอบทหาร คัดเรียกทหาร เพิ่นละติดทหารพอดี ดีใจ ว่าเพิ่นได้มาทำงาน ได้ซอยบ้านซอยเมือง ก็ดีใจ ก็ให้เพิ่นทำตาทำตามหน้าที่ของเพิ่นนั่นล่ะ
เอาพี่น้องครับ อันแซ่บคักแต่ไหนเนาะกินไปคุยกันไป ตามภาษาแม่ลูกน้ำนะครับเนาะอันตั้งแต่อยู่มานะครับกับคุยกันไปกับแม่นะเพิ่นก็เว้าเรื่องอดีตที่ผ่านมาหลายๆอย่างในเส้นทาง ของชีวิตจากกวางชาแนลนี่แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ใกล้หนึ่งนะครับใกล้บ้านเนาะแม่ แล้วก็แกงเห็ดผอเป็นเห็ดผอฝ่าย นะครับบรรยากาศหลายๆอย่าง ในคลิปมื้อนี้นะครับเนาะเป็นคลิปขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับบ่ว่าที่เป็นการเดินทาง ของช่องจากวงนะครับตั้งแต่ subscribe แรกนะครับตอนมาขอบพระคุณพี่น้องตอนนั้น สามหมื่น นะครับรอบนี้มาขอบพระคุณพี่น้อง เจ็ดหมื่น subscribe นะครับดีใจหลายครับสำหรับจากวงเองนะครับเนาะแซ่บๆนำกันกับจากวงทุกๆมื้อนะครับบรรยากาศ ความสุขแบบบ้านๆของจากวงนะครับ อยู่กับพ่อกับแม่จากที่แหละครับขันมีเวลาและมีโอกาสก็สิได้แวะมาเยี่ยมมายามพ่อแม่อยู่เรื่อยๆนะครับเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มืออื่นหรือมือใดจากวงจะเอากับเขาวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับพบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สาธุเด้อกับผมจ่าสิบเอกกิติสิเนตขอน้อมบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์มื้อนี้ลูกมาขอความตั้งใจ จะทำพิธีกราบขอขมาอโหสิกรรมต่อบิดามารดา ขอพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ได้โปรดดลบันดาลในการขอขมากรรมในครั้งนี้ จงบรรลุผลสำเร็จไปตามปรารถนาด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลายที่สถิตในสถานที่แห่งนี้ และสถิตณทิพยสถานวิมานเลิศทั้งหลาย พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มื้อนี้เวลานี้ข้าพเจ้าตั้งใจจะทำพิธีขอขมากรรมแก่พระบิดามารดาขอให้ท่านเป็นสักขีพยานในการขอขมากรรมในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุเด้อบุญคุณพ่อแม่ผู้รักสมรักษาลูกมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่สิ่งใดที่ล่วงเกิน ไปบ่ว่าที่เป็นทางกายทางวาจาทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ล่วงเกิน ขอให้แม่กับพ่อให้อภัยกับลูกกับหลาน ทุกทนเป็นลมโพลมไส้ให้กับลูกต่อไปโดนๆอยู่เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้ลูกหลายๆแล้วก็ให้พ่อแม่ทั้งสองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุ
ร่ำรวยๆแล้วอยู่ดีมีแรงลูกเอ้ย
ให้บักลาทำมาค้าขึ้นเป็นเสาหลักครอบครัว
มากอะ
ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ให้เบิ่งพี่เบิ่งน้อง
ให้ประสม ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดให้ได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาหายจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อลูก
อาดุลลูก ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเองที่ฉันทำก็เพื่อครอบครัวของฉัน ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเองโอ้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 